ดูบัวคาเฟ่ อันนี้จะเป็นแผนที่นะ เขาก็จะมีบอกนะ นี่ก็จะมีโซน restaurant โซนให้อาหารสัตว์ มีกิจกรรม activity ด้วยนะ มีจุดรับจักรยานลงเรือถีบอะไรพวกนี้มาดูได้เลย ตอนนี้โล่งนะ จักรยานไม่มีเลย เดี๋ยวเราไปดูโซนด้านในกันดีกว่า ไป โอ้โห บรรยากาศดีมากเลยนี่ จุดนี้สวยมากเลยนะ เหมาะกับการถ่ายรูปมาก ดูดิ เป็นซุ้มสูงเลยนะ บรรยากาศร่มรื่นมากเลย นี่ขนาดแบบแดดออกนะ อันนี้รู้สึกจะเปิดเสาร์อาทิตย์นะ แต่ผมมาวันจันทร์ โซนร้านอาหาร ตรงนู้นจะเป็นร้านอาหาร นี่เขาก็จะบอกเมนู signature เขานะ ตำถาด นี่ มีตอกเส้นด้วยนะ นวดคอบ่าไหล่ ตรงนั้นจะเป็นโซนแบบ คล้ายๆตลาดนัดนะ รู้สึกเสาร์อาทิตย์จะเยอะหน่อย นี่ เนี่ย ไอ้ร้านอาหารรู้สึกจะเป็นวันอาทิตย์นะ เสาร์อาทิตย์หรือเปล่าไม่รู้ วันนี้ปิด นี่มีสปาเกตตี้ สปาเกตตี้คาโบนาร่า สปาเกตตี้ซอสมะเขือ สปาเกตตี้แซลมอนนะ อันนี้ก็เป็นอีกโซนหนึ่งนะ โซนแบบ coffee courtyard เดี๋ยวผมอาจจะขอข้ามไปก่อน เพราะตอนนี้ยังไม่หิว ไปดูม้าก่อน ที่จริงนะก็เขาก็จะมีจักรยานให้นะ เราก็เช่าจักรยานมา ไม่ได้เช่าอ่ะ ขี่จักรยานมาได้เลย เพราะที่นี่มีค่าเข้าด้วยนะ นี่ จะเป็นโซนม้า ขี่ ไม่ได้ขี่ม้า ให้ดูม้านะ มาแล้วน้องม้า ม้าแคะอันนี้ นี่ น่ารักมากเลย นี่ไว้ นี่ไง ทรงผมที่เขาเรียกว่า ทรงผมหน้าม้า นี่ ของแท้อันนี้ ของแท้หน้าม้าของแท้ มี3สี นี่ นี่ถ้าผมจับมันจะนี่ไหมเนี่ย มันจะงับมือผมไหมเนี่ย <laughs> ฮะ ถ้าจับนี่จะงับมือฉันไหมเนี่ย เจอน้องนกแก้วแล้ว นี่ แต่วันนี้ปิดนะ ปิดหรือไม่ให้เข้าก็ไม่รู้ ดู นี่ น้องร้องเรียกแล้ว สวัสดีลูก <laughs> ไม่รู้น้องพูดว่าอะไรนะนี่ ผมว่าไม่รู้ว่าโซนนี้ให้เข้าหรือเปล่านะ โซนนกแก้วนะอันนี้ โหกว้างเหมือนกันนะเนี่ยผมเดินมาเยอะแล้วนะ อันนี้เป็นอะไรนะ โยเกิร์ตโต้เหรอ นี่ก็มีนะ น่ารักน่ารักนะ ร้านเขาจัดน่ารักมากเลยนะ โยเกิร์ตโยกูรูโต้หรือเปล่าผมสะกดไม่ถูก <laughs> สะกดถูกเปล่า นี่ร้านจัดแบบ minimal style สวยมากอยู่ข้างๆกับนกแก้วนะ ใครสนใจก็ลองมาชิมดู เนี่ยอย่างที่บอกเขาก็จะปิดหมดเลยนะโซนเนี้ยที่จริงวันเสาร์อาทิตย์นะน่าจะมีแบบ น่าจะเปิดอยู่ ร่มรื่นมากเลยนะบรรยากาศ ร้านนี้น่าทานอยู่นะ เป็นไอติมติมกะทิดูบัว น่าจะเป็นโซนกระต่ายนะโซนนี้ มีแพะด้วยแพะแคะหรือเปล่า น้องน่าจะร้อนอันนี้ นี่กระต่ายเจอแล้ว นี่เขาก็จะบอกนะระวังฟันน้องคมให้อาหารโดยการจับที่ปลายแครอท ห้ามนำมือหรือนิ้วไปแหย่นะดู หรือเราจะลองเสี่ยงดู นี่ ไง นิ่งเลยกำลังนอนเลยตัวนี้ นี่ผมก็กลัวเหมือนกันนะผมก็ไม่กล้านะ จับได้ป่ะไม่รู้ อุ้ย อุ้ยเอ้ยได้น้องอุ้ยขนนิ่ม อุ้ยน้องตัวสั่น ขนนิ่มมากเลย โอเค น่ารักนะ ดูดิน้องน่ารัก เรียงกันเลย อันนี้เป็นควายนะ อันนี้ควายเผือก นี่เป็นโซนควายนะ ก็จะมีฟางเอาไว้ให้ควายกินด้วยนะ น้องน่ารักมากเลยนะนี่ โซนนี้ก็เป็นโซนสะพานนะที่เขาไว้ถ่ายรูปถ่ายอะไรกันนี่กิจกรรม activity นะก็จะมีแบบปั่นเรือถีบนะ มาปั่นกับลูกๆปั่นกับแฟนปั่นกับเพื่อนนะ ได้เลยนี่มีให้ไปขึ้นนั่นขึ้นจุดนู้นน่ะเห็นไหมมีเป็ดด้วยดู นี่น้องน่ารักไหมน้องเป็ดน้องเป็ด ไม่รู้เป็ดหรือห่านนะอ่ะดูเอา โอเคเลยอ่ะ มุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะน่าถ่ายรูปนั่งถ่ายรูปแบบ เท่ๆเลยตรงนี้นี่ ลมเขาเย็นนะนี่ขนาดแดดดูแดดดิร้อนๆเลยตรงนี้ อ๋ออันนี้เป็นโซนร้านกาแฟอินทนินนะ นี่ก็เหมือนจะเป็นแบบ เป็นโซน ร้านกาแฟกับเค้กนะ สวยสวยโซนนี้ก็สวย นี่ ก็คือวันนี้ปิดแล้วผมก็ต้องมากินเนี่ยแหละดูทรงแล้ว
เปิดเองได้ไงอ่ะ
สั่งดิ
แต่น้องเอานมมันตินอ่ะ
บอกดิ
แล้วน้องเอาอะไร
บอกเขา
เอานมชมพู
น้องเอานมชมพู
ยายสั่งให้ละ
อันนี้ก็เป็นโซนแบบมีเค้กนะ เค้กเล็กนี่น่าทานนะตัวนี้ ผมสั่งกาแฟตัวนี้ไปนะกาแฟโคบู แต่ก็จะมีเมนูแนะนำนะส้มจี๊ดโซดานมชมพูอเมริกาโน่น้ำส้ม อเมริกาโน่ส้มจี๊ดนะ นี่มีพวงกุญแจด้วย สร้อยคอสร้อยคอน่ารักอยู่นะ นี่มีแก้วด้วยทำเป็น น่ารักดี ร้านเขาตกแต่งน่ารักนะร่มรื่นแอร์เย็นฉ่ำ นี่เมนูก็ตามนี้เลย ลืมเค้กโกโก้ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเค้ก เค้กมะพร้าวเค้กแมคคาเดเมีย อันนี้ red vel อันนี้ไม่รู้จักไม่เคยกินนะแต่ก็น่าทานเหมือนกันดูสีดิ เค้กน่าทานมาก อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ดูดิคุณดูบรรยากาศ พระเจ้า โอ้โห สุดยอด อันนี้ก็เป็นจุดอีกจุดหนึ่งนะที่ไปถ่ายรูป มุมแสงดีเลยล่ะตรงเนี้ย น่าจะออกไปทางนี้ เนี่ยเดี๋ยวเราไปดูโซนที่แบบ จุดที่บอกนะถ่ายรูป โอ้ my god ดูดิ โอ้โหสวงสวรรค์ อย่างงามตรงเนี้ย คุณดูดิ พระเจ้าสดชื่น คือลมแรงดีบรรยากาศสดชื่นร่มรื่นมากเลยนะ โห ดูทางนี้ดิ นี่คืออีกจุดหนึ่งนะน่ามาถ่ายรูปเลยนะตรงนี้ เออ สวยอ่ะ เออ ดี ดูดิ พระเจ้า ดูวิวดิ โอ้โห สุดยอด สวยมากเลย ถ้างั้นวันนี้เดี๋ยวขอจบ ที่ตรงนี้ก่อนละกันนะ ตรงสะพานสวยๆนะ เออ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ